คุณผู้ชมฮะ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมลืมเปิดไมค์เวลาอัดคลิป และสุดท้ายก็ต้องมานั่งพากย์ตามหลังอีกแล้วสินะ ในตอนนี้ผมกำลังพูดว่าสวัสดีกับผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits กับผมบักหำฮักจูเนียร์ซึ่งในคลิปนี้ไม่มีท่านผู้เฒ่านะครับ เพราะว่าท่านผู้เฒ่าเนี่ยได้ไปโรงเรียนนั่นเองนะครับ เป็นลิงยังจะต้องเรียน คุณผู้ชมก็คิดเอาละกัน โอเค ไหนๆก็ไม่เปิดไมค์แล้วนะครับ ขอพากย์ตามหลังหน่อยละกัน ในตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ผมเนี่ยต้องฟาร์มอยู่ที่เกาะบากี้นะครับ ซึ่งเป็นการฟาร์มที่ทรมานมากๆนะครับ เพราะผมไม่มีผลปีศาจเลยนะ และในตอนนี้ผมใช้เป็นในเรื่องของดาบคู่ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ดาบเนี่ย damage ก็โคตรที่จะเบาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่าละกันนะครับผมผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux rate สุดคุ้มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับคิตันช็อปนั่นเอง ทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับที่สำคัญนะครับทางร้านเนี่ยยังมีบริการ gift item map Blox Fruits King Legacy แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ไอ ดี ไว้เล่นสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือว่า ไอ ดี เทพเนี่ยทางร้านคิตันช็อปก็มีนะครับเท่านี้ไม่พอนะครับเพราะว่าทางคิตันช็อปเนี่ยยังมี Roblox code มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code นะครับก็สามารถมาสุ่มมาเลือกซื้อมาใช้บริการกันได้เลยนะครับและแอดมินเนี่ยก็ยังบริการดีแล้วก็ตอบแชทไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับคิตันช็อป ก่อนอื่นที่จะเริ่มฟาร์มเนี่ยก็ต้องมาเริ่มรับ quest กันก่อนเลยนะครับซึ่ง quest อันแรกเป็นภาษาไทยเฉยเลยทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็งงนะสงสัยคนแปลขี้เกียจแปลนะครับหรือว่าอาจจะแปลไม่ถูกก็ได้ก็เลยไม่แปลนะอาราการฟาร์มของผมเนี่ยเป็นการรวมมอนเหมือนเดิมนะครับซึ่งไอการรวมมอนเนี่ยเป็นการฟาร์มที่ลำบากมากๆนะครับแทนที่มันจะเป็นการฟาร์มที่ง่าย แต่ดันลำบากซะงั้นนะครับเพราะว่าไอมอนพวกเนี่ยมันตีผมแรงมากๆเลย แล้วก็เป็นเกาะที่ผมเนี่ยโคตรจะเกลียดเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นกี่รหัสเนี่ยก็ยังคงเกลียดไอเกาะนี้นะครับเอาเป็นว่าขอฟาร์มสักครู่หนึ่งละกันในการเก็บเงินเพื่อที่จะสุ่มผลนะครับและผมก็อยากจะได้ผลที่มันเป็นโลเกียไม่ก็ผลบากี้นะจะได้เอามาแก้ขัดไปก่อนนะครับเอาละตอนนี้ก็เริ่มฟาร์มไปก่อนเลย การใช้ skill นะครับผมก็มีแค่ skill แรกนะครับซึ่งก็เป็น skill ที่ใช้ mastery แค่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นซื้อดาบมาเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะดีเลยนะครับแต่เบาไปหน่อยฟาร์มมาจน quest ใกล้เสร็จแล้วเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าลืมใส่โค้ดเพราะงั้นเขาใส่โค้ดสักครู่หนึ่งละกัน เมื่อใส่โค้ดเสร็จแล้วเนี่ยก็มาไล่ตามเก็บ quest ที่เหลือต่อเลยนะครับอีกแค่ห้าตัวเท่านั้นก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ quest แรกบนเกาะนี้ การฟาร์มก็เหมือนเดิมรวมมอนนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะสาหัสก็ตามนะครับและในที่สุด quest แรกของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัพ stat เลยละกันนะครับก็ขออัพเป็นในเรื่องของดาบเหมือนเดิมเลยนะดาบแล้วก็อัพเยอะนะแต่รู้สึกว่าทำไมมันเบาจังเลยนะครับน่าจะเป็นที่ดาบนั่นแหละนะและ quest ที่สองผมเนี่ยก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลก็อยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควร และผมก็ได้ทำการอัพเป็นในเรื่องของดาบเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อความแรงนะในตอนนี้รู้สึกว่าเกาะนี้เริ่มจะมีคนเยอะแล้วสินะ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะโดนฆ่าหรือเปล่านะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับและได้ทำการเดินมาฟาร์มต่อแบบหน้าด้านๆเลยนะครับแย่งมอนเขา สุดยอดไปเลยนะครับบักหำฮักจูเนียร์สำหรับซีรีส์ของบักหำฮักจูเนียร์เนี่ยหรือว่าลูกชายของบักหำฮักเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่เติมโยรุนะครับเพราะว่าพ่อของมันเนี่ยได้ใช้โยรุแล้วนะครับแต่ถ้าลูกมันใช้ด้วยมันก็จะซ้ำกันนะครับเพราะงั้นผมจะไม่ใช้แล้วกันนะครับสำหรับโยรุและในตอนนี้นะครับ quest ที่สามของผมเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะได้เลเวลเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเกาะนี้ถือว่าไม่เลวแต่ว่าฟาร์มยากไปหน่อยและหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มอยู่บนเกาะนี้นานพอสมควรนะครับจนกว่าเงินของผมเนี่ยจะครบ สามหมื่น กว่าๆนั่นเองนะครับเพราะว่าการสุ่มผลครั้งแรกเนี่ยมันใช้ตั้ง สามหมื่น กว่าๆเลยนะครับถือว่าเยอะพอสมควรเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตัดไปตอนที่เงินของเราเนี่ยพร้อมเลยแล้วกันนะครับและในที่สุดเงินของผมเนี่ยก็ถึง สามหมื่นสี่พัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลก็อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเสกเรือโสกังนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะลิงนะครับแล้วก็ไปสุ่มผลนั่นเองเมื่อมาถึงเกาะลิงแล้วเนี่ยก็เจอคนยืนอยู่ สองสาม คนนะครับผมก็กลัวว่าพวกเขาเนี่ยจะฆ่าผมนะเพราะว่ามีเบคอนเดินตามผมอยู่คนหนึ่งนะครับในขณะที่ผมเนี่ยกำลังเดินขึ้นไปสุ่มผลนะก็มีคนเนี่ยบินมานะครับด้วยความเร็วแสงนะครับแต่ว่าใช้เป็นผลไฟนะแล้วเรียกว่าความเร็วแสงได้ปะเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับทำเป็นแกล้งไม่สนใจมากกว่านะฮะแล้วก็ทำการสุ่มผลไปและผลที่ผมได้ออกมานั่นก็คือผลเลิฟเลิฟนั่นเองนะครับเป็นผลที่ไม่ดีเลยนะเพราะว่าไม่ใช่สายโลเกียไม่พอยัง damage เบาอีกนะครับในตอนนี้ผมไม่ได้อัพผลนะนะแต่ผมก็ยังคงกินเข้าไปนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะถึงกินและคนด้านหลังนั้นก็ร้องให้ผมเนี่ยฆ่าเขานะครับทั้งที่คนปกติเนี่ยจะมีแต่คนร้องว่าอย่าฆ่าฉันแต่อันนี้ได้โปรดฆ่าฉันสุดยอดไปเลยนะครับความผิดปกติของเกมนี้จากนั้นผมก็ได้กลับมาที่เกาะบาร์กี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลองใช้ผลเลิฟเลิฟ damage โคตรกังเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยใช้ดาบฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเก็บเงินอีกรอบนึงแล้วก็ไปที่เกาะกลางเพื่อจะดูผลนะว่ามีผลอะไรขายบ้างนะครับเอาล่ะตอนนี้ก็ทรมานกับการฟาร์มต่อไปเฮ้ยเหนื่อยจริงๆและในตอนนี้นะครับรู้สึกว่า quest เนี่ยจะเริ่มไม่ขึ้นเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลองไปฟาร์มด้านหลังเกาะนะครับก็คือไอ้พวก brute นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเลยแล้วกันนะครับไอ้พวกที่มันถือกระบองอยู่ด้านหลังผมคิดว่ามันน่าจะฟาร์มยากกว่าเดิมนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยทดสอบเลยแล้วกัน แค่มันตีครั้งเดียวเนี่ยก็เกือบจะตายแล้วนะครับและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือผมใช้ดาบนะครับแล้วก็ไม่สามารถตีบอสบาร์กี้ได้นะครับถือว่าแย่มากๆเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันสักครู่หนึ่งนะครับว่าจะไหวไหมนะแล้วก็โดนมอนตีตายจนได้นะครับตามสไตล์ของเราเนื่องจากการฟาร์มเนี่ยมันกดดันมากๆนะครับความอดทนของบักหำฮักจูเนียร์ก็ได้หมดไปนะครับหรือว่าของผมเองนั่นแหละนะที่หมดไปผมก็เลยทำการนำรหัสหลักเข้ามานะครับเพื่อที่จะหาผลดีๆให้บักหำฮักจูเนียร์ใช้สักทีนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยฟาร์มโคตรยากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารหัสหลักเนี่ยมันจะเกลือไหมนะครับเอาละเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยก็ทำการกดสุ่มไปเลยนะครับไม่รอช้าไม่เปลืองตังค์ด้วยกดไปเลยได้ผลช็อปมานะครับหรือว่าผลของบาร์กี้ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าใช้แก้ขัดไปก่อนนะเพราะไอ้มอนบนเกาะนั้นน่ะใช้เป็นในเรื่องของดาบนะครับน่าจะฟาร์มได้หลายเวลเลยนะครับแล้วก็น่าจะไปได้หลายเกาะพอสมควรเลยเอาล่ะในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการมาที่เกาะกลางกันต่อเลยนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยน ผลนะครับให้เป็นผลประตูนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปหาบักหำฮัคจูเนียร์ด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็จะได้ออกจากเซิร์ฟนี้สักทีนะว่าแต่ผลประตูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยภาพมันไม่ยอมโหลดนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาเจอผลพิษขายเฉยเลยแต่เราไม่ได้ต้องการนะครับเพราะเรามีถาวรละเอาละเจอผลประตูแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยทำการ warp ไปหาบักหำฮัคจูเนียร์แล้วก็ให้มันกินผลนี้เข้าไปสักทีนะครับจะได้เลิกทรมานสักทีเอาละว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้นะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงเจอละมายืนต้งม่งอยู่ตรงนี้นะครับหัวสีทองเอาละกินเข้าไปเลยบักหำฮัคจูเนียร์ตอนนี้เราก็บุยบุยหายตัวชแวบตัดภาพมาอีกทีนึงนะครับมาอยู่ในร่างของบักหำฮัคจูเนียร์ที่เรียบร้อยละก็ได้ทำการกินผลช็อปเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันต่อเลยละกันและหลังจากนี้นะครับการฟาร์มของผมเนี่ยก็จะกลายเป็นระดับ easy เลยนะครับโคตรที่จะ easy เลยเดี๋ยวเราเดินไปที่ด้านหลังเกาะนะครับไป fight กับไอ้พวก brute ละกันบังอาจทำเรานะตอนแรกมาถึงเนี่ยก็ขอเปิดเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรวมมอนเหมือนเดิมนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะฟาร์มมันทีเดียวนะครับเพราะตอนเนี้ยมอนไม่สามารถตีเราเข้าแล้ว quest เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบสบายๆเลยตอนนี้ผมก็จะทำการฟาร์มพวกโจรสลัดธรรมดานะครับเพราะว่าอีกแค่เลเวลเดียวเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะเพราะงั้นก็ตีพวกโจรสลัดก็พอละขี้เกียจเดินไปหลังเกาะตอนนี้นะครับปัญหาของเราเนี่ยมีแค่อย่างเดียวแล้วก็คือดาบเนี่ยมันเบาเกินไปนะครับโคตรเบาเลยก็ว่าได้นะเพราะงั้นถ้าผมเนี่ยไปที่เกาะใหม่ได้หรือว่าไปที่เกาะหิมะได้เนี่ยผมก็จะทำการซื้อดาบสามดาบมาใช้นะครับเพราะสามดาบเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็ต้องฟาร์มต่อไปมาต่อกันเลยสำหรับมอนชุดที่สองนะครับสุดท้ายแล้วที่เราเนี่ยจะอยู่บนเกาะนี้นะครับจะได้ออกไปจากเกาะโสกังนี้สักทีในที่สุดก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเดินทางไปที่เกาะทะเลทรายกันต่อเลยนะครับเพื่อที่จะฟาร์มเงินแล้วก็ไปที่เกาะหิมะแล้วก็ไปซื้อดาบเทพๆใช้สักทีเมื่อมาถึงกันแล้วสิ่งแรกที่เราควรจะทำนั่นก็คือการกด save นะครับ set spawn ไปเลยเมื่อ set spawn เสร็จแล้วเนี่ยก็มากดรับ quest กันต่อเลยนะครับหกสิบพอดีเลเวลแล้วก็ต้องฆ่ามอนตั้งแปดตัวถือว่าเยอะพอสมควรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราเนี่ยไม่โดนมอนตีอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นชิวๆเลยโอเคมามันก็จะเกิดครั้งละสี่ตัวนะครับเพราะงั้นหนึ่ง quest เนี่ยเราต้องตีมันสองรอบนั่นเองนะครับหรือว่าสองชุดนั่นเองและในขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นั่นเองก็มีอาลองเกิดขึ้นมานะครับเป็น raid boss ซึ่งผมก็จะตี quest นี้เสร็จแล้วก็จะไปตีอาลองต่อนะครับเพราะเราเนี่ยอาจจะมีโอกาส drop ดาบนั่นเองแต่ว่าดวงของผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีด้วยสิแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้ไหมนะครับและเซิร์ฟนี้ก็มีอยู่แค่สองคนนะครับซึ่งผมกับใครก็ไม่รู้นะเพราะงั้นผมเนี่ยต้องโซโล่อาลองคนเดียวแน่เลยและเมื่อ quest เสร็จแล้วผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะอาลองนะครับหรือว่าเกาะกลางนั่นแหละแล้วก็ทำการ save ไปก่อนเลยแล้วก็เปิดอาลองด้วย skill สุดเท่นะครับในตอนนี้ผมมีทอร์นาโดแล้วนะครับลืมบอกไปได้ตั้งแต่เกาะบากี้ละเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยจากนั้นผมก็ได้สู้กับอาลองสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็โดน skill ของอาลองจนตายไปนะครับเฮ้ยเหนื่อยจริงๆและหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการสู้กับอาลองอยู่บนเกาะนี่นะครับนานพอสมควรเลยนะผมกลัวว่าอาลองเนี่ยมันจะรีหายไปก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีเวลาตีแค่สิบห้านาทีนะครับแล้วผมก็ damage น้อยมากๆแล้วก็ตายบ่อยมากๆเลยผมก็กลัวว่าอาลองเนี่ยมันจะหายไปแล้วก็เราจะเสียเวลาฟรีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะได้อาลองไหมนะและในตอนนี้นะครับเพียงแค่ผมเนี่ยเข้าไปสกิดอาลองแค่ครั้งเดียวเนี่ยอาลองก็ได้ตายลงไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ของนั่นเองนะครับถือว่าแย่มากๆเลยอุตส่าห์ตีตั้งนานแต่ว่าไม่ drop ดาบนะครับ โคตรเกลือเลย และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการยัดคูณสองเข้าไปอีกสองรอบนะครับ ก็ได้มา สี่สิบสอง นาทีนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยคูณสองใกล้จะหมดแล้วนะ และผมเนี่ยก็ต้องฟาร์มอยู่บนเกาะนี้นะครับ หรือว่าเกาะทะเลทรายเนี่ยอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ จนกว่าจะถึงเลเวล เก้าสิบ แล้วเราเนี่ยจะได้เปลี่ยนเกาะสักทีนะ ซึ่งบนเกาะทะเลทรายก็จะมีที่ฟาร์มให้เราฟาร์มสองจุดนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่อยากไปอีกจุดที่สองนะครับ เพราะมันไกลมากๆเลย quest โคตรไกลนะครับ ไม่รู้ว่าไว้อะไรไกลขนาดนั้นนะฮะทำไมไม่ทำ quest แยกก็งงเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็จะฟาร์มอยู่ที่เดิมนะครับ ให้มันถึงเลเวล เก้าสิบ เลย แล้วคอยเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะหิมะนะครับ แล้วก็ไปซื้อของที่เราเนี่ยจะเป็นต้องใช้ ผ่านมานานพอสมควรนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เปลี่ยนเกาะมาที่เกาะหิมะแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการ save กันก่อนเลย ไม่งั้นเนี่ยตายแล้วเกิดไกลมากๆ เอาละเมื่อเรา save เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการซื้อฮาคิเกาะกันก่อนเลยละกัน ตอนนี้ stamina ผมเนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะครับ กระโดดแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยก็หมดละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาซื้อ sky jump ด้วยดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ขอฮาคิเกาะก่อนนะครับ แล้วเราเนี่ยไปดูดีกว่าว่าเราสามารถซื้อดาบได้ยังนะครับ ผมไม่รู้นะว่าดาบเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับในตอนนี้ เอาละซื้อไปเลยละกันนะครับ ใช้เงินทั้งหมด หกหมื่น นะครับในการซื้อ triple คาตานะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ในตอนนี้เราเหลือหมื่นหนึ่งเพราะงั้นสามารถซื้อ sky jump ได้พอดีเลยนะฮะ โอ้โห นึกว่าจะไม่พอซะละ เมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วผมก็ได้ทำการขึ้นมาฟาร์มต่อเลยนะครับ ดู damage แค่ครั้งเดียวนี่สิ ฟันแค่ครั้งเดียว damage เป็นร้อยเลยนะครับ โคตรแรง ดีมากๆเลยสำหรับ triple คาตานะ โอเค ในที่สุดเราก็มีของดีๆใช้สักที ก็เริ่มฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ผมก็จะฟาร์มอยู่บนเกาะนี้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะปิดคลิปกันนะครับ เพราะว่ามันนานพอสมควรเลยนะ แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้นะฮะ เหนื่อยไวมากๆเลย คือผมเนี่ยนั่งแป๊บๆเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะ และ mastery เนี่ยก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ซึ่ง skill แรกเนี่ยก็ใช้แค่ ยี่สิบ mastery นะครับ ตอนนี้เราก็มีอยู่ สิบแปด mastery แล้วอีกแค่ สอง ตัวเนี่ยก็จะได้ mastery ครบแล้วนะครับในการใช้ skill แรก quest แรกบนเกาะนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้ skill แรกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ skill เลยแล้วกันว่ามันเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่ามันคงจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ triple คาตานะนะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะปาคลื่นดาบออกไปรัวๆนะครับ ผมคิดว่าเท่มากๆเลย โอเค ตอนนี้ก็ทำการรวมมอนกันก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะปาดาบในครั้งเดียวนะครับ มาทดสอบกันเลยว่าจะแรงขนาดไหน เป็น skill ที่โคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็แรงพอสมควรเลยนะ ไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์ม quest ให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ จะได้ปิดคลิปสักที เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ ในที่สุดผมเนี่ยก็เลเวลหนึ่งร้อยสักทีนะครับ เมื่อไอมอนตัวนี้ตายลงไปนะ เอาล่ะเลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้พากย์นานนะครับ พากย์ย้อนหลังเนี่ยผมไม่ได้พากย์นานมากเลยนะครับ อาจจะมึนๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยผมจะเล่นไปแล้วก็สดเลยนะครับ คือสดๆเลยอ่ะเออนะครับผมชอบแบบนั้นมากกว่านะครับ คลิปหน้าก็จะมีท่านผู้เฒ่ามาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยท่านผู้เฒ่าไปโรงเรียนนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยเอาล่ะในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม